ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็น พระสมเด็จที่ด้านหลังมีประทับตราครุฑนะครับ ก็จะเป็นองค์ที่6นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นครุฑนูนนะครับเนี่ยก็จะนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ลักษณะขององค์พญาครุฑก็จะเป็นเท้าเหยียดตรงนะครับ เท้าเหยียดตรงนะครับ ก็สำหรับ ลักษณะของเส้นนะครับ เราก็จะเห็นเลือนๆนะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลักษณะของแม่พิมพ์เผานะครับ เราจะเห็นคราบไข่ที่ขึ้นเนี้ยครับ อันนี้คือขัดไม่ออกเลยนะครับ ไข่ที่ขึ้นนะครับ แคลไซต์นะครับ ที่เขาขึ้นนะครับ อันนี้ขัดไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็เนื้อก็จะเป็นเนื้อหยาบๆนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์